เป็นที่น่ายินดียิ่งนัก ที่จีนรายงานวันที่ 19 มีนาคม ว่าไม่พบผู้ป่วยโควิด-19 รายใหม่ในประเทศเป็นครั้งแรก แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้แลกมาด้วยมาตรการยาวแรงที่เข้มงวดและความร่วมมือจากทุกภาคทุกส่วนในสังคม ตัวเลขผู้ป่วยใหม่เหลือ 10 นับแต่ความสำเร็จครั้งสำคัญของจีนในการกักกันโรค และเป็นครั้งแรกตั้งแต่รัฐบาลปักกิ่งรายงานสถิติรายวันเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เสียชีวิตและผู้ป่วยโควิด-19 เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไม่มีการพบผู้ป่วยเพิ่มในประเทศในรอบ 24 ชั่วโมงล่าสุด ขณะที่เมืองอู่ฮั่น ศูนย์กลางระบาดของโรคโควิด-19 ที่เริ่มต้นขึ้นช่วงปลายเดือนธันวาคม 2562 และเมืองรอบๆในมณฑลหูเป่ยสามารถควบคุมได้แล้ว โดยไม่พบผู้ป่วยรายใหม่แม้แต่คนเดียว มีสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีน ระบุว่า นับถึงวันพุธ 18 มีนาคม จีนมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 8 คน โดยทั้งหมดอยู่ในมณฑลหูเป่ย ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตสะสมในประเทศเพิ่มเป็น 3,245 คน ขณะที่จำนวนผู้ป่วยสะสมได้เพิ่มเป็นเกือบ 810,000 คน แต่ขณะนี้ได้รับการรักษาหายไปราว 700,420 คน หรือกว่า 90% โดยผู้ที่ยังต้องได้รับการรักษาเพียง 7,236 คน ขณะที่จำนวนผู้ป่วยสะสมเพิ่มเป็นเกือบ 81,000 คน แต่ขณะนี้ได้รับการรักษาหายราวไป 70,420 คน หรือ 90% โดยเหลือผู้ป่วยที่ยังต้องได้รับการรักษาเพียง 7,263 คน ก่อนหน้านี้เมืองอู่ฮั่นและประชากร 11 ล้านคนถูกทางการจีนกักกันโรคอย่างเข้มงวดให้อยู่แต่ในเมืองตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม ขณะ ที่อีกกว่า 40 ล้านคนในเมืองที่เหลือของมณฑลหูเป่ยเข้าสู่โหมดปิดเมือง หลังจากนั้นไม่กี่วันพื้นที่อื่นๆของจีนต่างบังคับใช้มาตรการคุมเข้มกันอย่างพร้อมเพรียงเพื่อกำจัดการออกมารวมตัวกันในที่สาธารณะซึ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงแพร่กระจายเชื้อไวรัส วันที่ 10 มีนาคมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปเยือนเมืองอู่ฮั่นเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่โควิด-19 เริ่มระบาดและประกาศว่าการระบาดของไวรัส มรณะนี้อยู่ในการควบคุมอย่างแท้จริงแล้ว ในวันเดียวกันทางการมณฑลหูเป่ยอนุญาตให้ประชาชนเดินทางระหว่างเมืองภายในมณฑลได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมกราแต่ยังยกเว้นเมืองอู่ฮั่นเมืองเดียวจนกระทั่งวันที่ 18 มีนาคมทางการอูเป่ยประกาศ เปิดพรมแดนบางส่วนเพื่ออนุญาตให้ประชาชนที่แข็งแรงดีจากพื้นที่ความเสี่ยงโรคระบาดต่ำเดินทางออกจากมณฑลหากคนเหล่านี้มีอาชีพการงานหรืออาศัยอยู่ที่อื่นและเช่นเคยมาตรการนี้ยังคงยกเว้นเมืองอู่ฮั่นขณะนี้ชาวจีนในพื้นที่อื่นๆของประเทศค่อยๆกลับสู่สภาวะปกติ ลูกจ้างเริ่มกลับมาทำงานโรงงานเริ่มกลับมาผลิตและโรงเรียนในบางภูมิภาคกลับมาเปิดสอนหรือเตรียมกลับมาทำการเรียนการสอนตามปกติอีกครั้ง อย่างไรก็ตามแม้ทุกชีวิตในจีนจะดูเหมือนจะคล้ายกังวลเรื่องโควิด-19 ไปมากพอสมควรแต่มีข้อกังวลเกี่ยวกับคลื่นลูกที่2ของการติดเชื้อไวรัสเนื่องจากปัจจุบันยังคงมีผู้ป่วยโควิดจากต่างประเทศบินกลับประเทศจีนทุกวันเฉลี่ย วันละ 20,000 คน ทางการกรุงปักกิ่งและภูมิภาคอื่นๆออกกฎให้ผู้เดินทางเข้าประเทศ จากต่างแดนต้องกักตัวเองเป็นเวลา 14 วันในโรงแรม ที่ทางการกำหนดไว้ขณะนี้ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อจาก ต่างชาติที่เข้าประเทศกลับมีเพิ่มขึ้นและกลายเป็นอุปสรรคต่อความพยายามในการกำจัดโควิด-19 สำนักงานคณะกรรมการการสุขภาพแห่งชาติจีนระบุว่านับถึงวันพุธ 17 มีนาคม มีผู้ป่วยจากต่างชาติเข้าประเทศเพิ่มขึ้น 34 คน โดยนับเป็นการเพิ่มขึ้นต่อวันสูงที่สุดในรอบ 2 สัปดาห์ และทำให้ขณะนี้จีนมีผู้ติดเชื้อจาก ต่างชาติที่เข้าไปประเทศแล้ว 189 คน เราไม่ควรปล่อยให้แนวโน้มเชิงบวกที่กำลังดำเนินอย่างต่อเนื่องได้ มาอย่างลำบากต้องสูญเปล่าประธานาธิบดีสีกล่าวในการประชุมผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนเมื่อวันพุธ ซึ่งถือว่าเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนจากผู้นำสูงสุดของจีนว่ารัฐบาลทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้โรคร้ายกลับมาเล่นงานคนในประเทศอีกครั้ง ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ